สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Second Piece กันแล้วนะซึ่งในวันนี้มีการอัปเดตใหม่ก็คือมีดาบเบียวคุยะนะครับนี่ฮะเฮ้ยคนละอันกันนะครับนะแล้วก็นี่ฮะหน้าตาดาบก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่ฮะก็จะให้ดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมโอ้โหอย่างเท่นะแล้ววันนี้มีดาบนานามิมาหาฟรีด้วยนะผมเดี๋ยววันนี้จะมาสอนหาดาบนานามิฟรีแล้วก็สอนหาดาบเบียวคุยะด้วยนะฮะอ่าแต่ก่อนอื่นเลยใครที่สนใจและรับฟังเกมต่างขอแนะนำร้านนี้เลย EDITMEISSHOP ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแต่ยังมีกด game pass และพพิศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux มีรหัสฟูลคิงพีทขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูดาบของคุณนานามิกันดีกว่าวิธีการรับเลยก็คือนี่แหละครับให้เรามาที่เกาะแรกครับผมมาที่เกาะแรกแล้วจะเจอกับ เอ บี ซี นานามิที่กำลังแบบกำลังยืนอยู่นะฮะแล้วก็ไม่ไม่มีหน้าตาด้วยนะครับแล้วก็วิธีการได้คือให้เรากดเข้ากลุ่มเกมนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพากดเข้ากลุ่มนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับวิธีการเข้ากลุ่มเกมนะครับให้เราเนี่ยมาที่หน้าเกมนะครับเนี่ยนี่คือหน้าเกมแล้วก็โทรศัพท์เนี่ยก็มาหน้านี้นะครับผมแล้วก็โทรศัพท์เนี่ยหรือว่าคอมเนี่ยให้กดไปที่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยจะเป็นกลุ่มนะครับจะเป็นกลุ่มที่แบบว่าเขาให้จอยกลุ่มนี้นะครับแล้วก็เพื่อรับดาบฟรีนะครับก็คือให้เราจอยกลุ่มเลยง่ายๆเลยครับเนี่ยอ่ะสมมติว่าผมยังไม่ได้จอยกลุ่มใช่ไหมนี่ผมยังไม่ได้จอยกลุ่มนะ มันจะมีคำว่าจอยกลุ่มนะครับนี่ฮะแล้วก็จอยเข้าไปได้เลยครับผมนี่ฮะพอจอยแล้วเราก็เข้าเกมแล้วก็ไปรับดาบฟรีได้เลยครับผมนี่ฮะเพียงแค่นี้คุณผู้ชมก็จะได้ดาบฟรีมาใช้แล้วนะครับนี่ฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังจะเป็นยังไงนะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเราไปดูรหัสคนอื่นกันดีกว่า มาฮะก็เดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่าเพราะว่าผมเนี่ยไม่ชอบทำงานล่วงเวลานะต้องรีบกลับบ้านไปซื้อขนมปังนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะสำหรับอาบังตอของนานามินี่นะฮะซึ่งจะเป็นแบบว่าผ้าพันแผลแบบนี้เลยแล้วก็มีอักขระต้องสาปของโอโรจิมารุนะฮะอ่ะการฟันจะเป็นอย่างนี้นี่ฟันไปฟันมาหมุนตัวด้วยนะนี่ฮะแล้วก็เสียงฟันชึกนะนี่เสียงฟันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะโอ้โหแล้วก็ skill ก็จะมีสองท่านะครับก็ท่าแรกเลยคือเป็นการตัดนะฮะนี่เห็นไหมมีเส้นตัดแล้วก็มีพลังไสยเวทออกไปแบบนี้นี่ โคตรเท่ครับผมแต่ว่ามันจะใช้ได้ระยะใกล้ๆเท่านั้นนะนี่ฮะ โคตรจะสวยเลยนะฮะท่านี้นะอ่าส่วน damage นะครับอ่า skill damage อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นโอ้ถือว่าแรงแต่ว่าหนึ่ง combo เท่านั้นนะแล้วก็ท่าสองเลยก็จะเป็นอย่างนี้เป็นการ slash นะนี่เป็นการพุ่งเสียบนะครับนี่ฮะนี่ slash slash สิเพราะว่าตอนนี้ทำงานล่วงเวลาอยู่นี่อ่าโอเค slash ไปก็จะเป็นเส้นตรงนะครับเห็นไหมมันจะเป็นเส้นแบบนี้ โคตรจะจ้าบเลยครับนี่ฮะโอ้โหนะก็จะมีทั้งหมดสอง skill เท่านั้นเองนะฮะอ่าเดี๋ยวดูดูรีวิวอ่า damage กันดีกว่านะ damage เท่าไหร่นะครับโอเคก็มาฮะ Damage จะอยู่ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะโคตรแรงเลยนะแต่ก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่น่าจะประมาณหนึ่งแสนกว่านะอ่ะก็ไม่รู้ว่า damage เท่าไหร่นะคุณผู้ชมดูไม่ทันครับอ่ะก็มีประมาณนี้เลยสำหรับดาบฟรีนะอ่ะสำหรับดาบนานามินะครับ เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าวิธีการหาดาบของเบียวคุยะพี่ชายของลูเคียนะฮะนี่ฮะอ่าวิธีการหานับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยเราต้องหาซากุระครับผม หาซากุระสิบอันนับจากการตีบอสต่างๆที่แบบว่าเกิดมาแล้วก็ drop กล่องนะฮะไอตัวไหนที่มัน drop กล่องหรือว่าไอตัวไหนที่เสกได้เนี่ยอย่างอย่างเกาะนี้นะครับเราอยากเสกตัวไหนเราก็เสกได้เลยเนี่ยเราก็เสกอาซุกุนะโกโจโจโชอะไรก็ได้นะครับเออหรือจะเป็นคิรัวก็ได้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะเสกเป็นซุกุนะแล้วกันเพราะมันตายง่ายดีครับผมเออนะฮะเดี๋ยวพาดูนะครับเดี๋ยวพาดูพาดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอันนี้ไงเจอแล้วนะที่เสกบอสนะแล้วก็เสกบอสตัวไหนก็ได้เลยแล้วเราก็ตีบอสครับผมอ่าจะบอกว่าดาบปู่ได้โดน nerf ด้วยนะเนี่ยดาบปู่เรียวเกนไซเนี่ยนะครับเออโดน nerf เดี๋ยวเดี๋ยวรีบหาก่อนแป๊บหนึ่งผมต้องตีบอสด้วยเอ้ยอยู่ไหนวะเอ้ยนี่นี่นี่เจอเจอเจอโอ้โหเลยลนลนลนตีบอสตีบอสนะฮะแล้วก็ตีบอสเลยมันก็จะมีโอกาส drop ซากุระดอกไม้นะครับให้เราหาซากุระดอกไม้มาสักประมาณสิบอันครับผมเนี่ยเห็นไหม ผมได้จากซูกุนะด้วยครับนี่ฮะหามาเลยสิบหน่วยนะครับอ่าจากบอสตัวไหนก็ได้ที่มัน drop กล่องนะผมหลังจากได้เราได้สิบหน่วยแล้วเราก็ไปที่เกาะ ซี เอช หรือว่าเกาะเอ็ดมินนะครับมันจะอยู่ใกล้กับอาเกาะหิมะใหญ่นะครับนี่ นะครับเกาะนี้นะให้เรามาที่นี่นะแล้วก็ซากุระสิบอันเนี่ยมาแลกกับตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็จากนั้นเนี่ยมันจะมีใบตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมให้เราเสียเพชรประมาณ สองพันห้าร้อย แล้วก็ตามด้วยสิบซากุระนะครับนี่ฮะพอเราเสียแล้วเราก็จะได้บัตรเสกบอสนะครับนี่ฮะบัตรเสกบอสก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะฮะอ่าพอเราได้แล้วเราก็ไปเสกบอสที่เกาะหิมะใหญ่ได้เลยครับคุณผู้ชมไปเลยครับนี่ฮะ ไอ ซากุระไม่รู้ว่า drop จากโทจิหรือเปล่านะนน่าจะไม่ drop นะน่าจะ drop แค่บอสที่มัน drop กล่องนี่แล้วเราก็เอามาเสกบอสเลยฮะคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวผมจะเสกบอสให้ดูนะว่าบอสเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมนี่ฮะให้เราเนี่ยเอาใบเสกมาครับผมแล้วก็เสกบอสตรงนี้ได้เลยแล้วก็บอสก็จะเกิดมานะครับนี่ฮะนี่คือหน้าตาบอสนะคุณผู้ชม หน้าตาอย่างน่ารักเชียวนะครับนี่ฮะใส่บ็อกเซอร์ ลายแบบหัวใจนะครับแล้วก็มีตัวอะไรอยู่ด้านไหล่ก็ไม่รู้นะครับโอ้โหนี่ฮะ โอ้โหนะฮะแล้วมันก็ตีเราอย่างแรงแล้วครับเราก็ต้องระวังด้วยนะครับนี่ฮะวิธีการหาดาบก็คือตีบอสตัวนี้นะครับตีไปเรื่อยๆมันจะมีโอกาสได้ item ชิ้นนี้นะครับ นี่นี่ดาบปู่โดน nerf ปะเนี่ยนะเออโดน nerf เยอะเลยจาก damage เจ็ดหมื่นเหลือสี่หมื่นนะผม ไม่รู้ว่าท่าไหนนะครับในเฟซบอกมาครับผม แต่มันก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะนี่ เราตีบอสเลยนะครับตีบอสเลยมีโอกาสได้จากอาเบียคุยะนะครับเดี๋ยวผมจะลองตีเรื่อยๆก่อนนะครับ นะมันก็เก่งอยู่นะแต่เกิดว่าดวลตัวตัวต่อตัวกับมันเนี่ยน่าจะตายครับแต่ถ้าเกิดว่ามีคนมาช่วยเนี่ยน่าจะรอดอยู่ครับเออมาช่วยกันอย่างเงี้ยน่าจะสบายอยู่นี่โอ้โหตายเลยนะครับ อ่ะตีไปเรื่อยๆโอกาส drop เท่าไหร่ไม่รู้หรอกนะครับผมแล้วแต่ดวงเรานะครับซึ่งน้องอาที่ให้ดาบผมมาก็คือน้องคนนี้นะ คนที่ให้ยืมรหัสนานามินะครับนี่ฮะขอบคุณมากเลยน้องอ่านี่เราก็หา item ดาบนับจากบอสได้เลยอ่าคิวบอสได้เรื่อยๆจนกว่าจะได้นะครับนี่ฮะบอสจะโหดหน่อยมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่ามาฮะ จะได้ไหมฮึบ ตายสิเฮ้ยโอ้โหไม่ได้นะครับโอเคก็เกลือไปครับผมอ่ะ เอาง่ายๆคือเสกบอสนะครับเอาหาซากุระจากการตีบอสต่างๆแล้วก็ไปทำใบเสกบอสแล้วก็ไปเสกบอสที่นี่แล้วก็ตีบอสเรื่อยๆจนกว่าจะได้ดาบมีแค่นี้แหละครับคุณผู้ชมอ่าเอาละครับก็เดี๋ยวรีวิวให้ดูกันดีกว่าว่าดาบอาของอาเบียวคุยะจะเป็นยังไง เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับดาบของเบียวคุยะนะครับนี่ฮะอ่าการฟันนะครับจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ฟันไปฟันมาฟันไปฟันมาแบบนี้เลยนะส่วน damage การฟันจะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบเก้า นะครับนี่ฮะอ่าความแรงนะครับนี่ฮะแล้วก็ต่อไปครับ skill แรกเลยนะครับผมก็ยังไม่เคยใช้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าพลังจะเป็นยังไงนะฮะมา ท่าแรกเลยเป็นการทิ่มนะครับรู้สึกว่า damage จะอยู่ที่แสนกว่านะครับผมก็ไม่ดูไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูใหม่นี่เป็นการทิ่มแบบนี้นะครับรู้สึกว่าต้องทิ่มให้โดนบอสหรือว่าโดนมอนด้วยนะครับนี่ ทิ่มแบบนี้เลยนะฮะโอ้โหนะ skill สวยอยู่ damage นะครับไม่รู้ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวดูใหม่นะครับเฮ้ย cooldown มันโคตรไวเลยว่ะนะฮะเนี่ย เผลอๆแป๊บเดียวแม่งใช้ได้อีกแล้วฮะโห damage เท่าไหร่วะเนี่ยมันโดนหลายตัวมากเลยเอาใหม่เดี๋ยวผมไปตีบอสก่อน อ่ะทิ่มเข้าไปครับ damage หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบหกนะครับโอ้โหถือว่าแรงใช้ได้นะท่าทิ่มนะครับ แถม cooldown มันไวด้วยไงนะครับนี่ฮะนี่คือท่าที่หนึ่งครับผมแล้วก็ต่อไปท่าสองเลยนะจะเป็นยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับท่าสอง เหมือนจะเป็นสายฟ้าช็อตนะคุณผู้ชมเออมีสายฟ้าออกมาไปข้างหน้าแบบนี้เป็นเส้นตรงนะครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นไอที่เบียวคุยะใช้บ่อยๆนะเป็นอะไรวะพลังวิญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งก็จำไม่ได้นะครับเออหน้าที่เบียวคุยะมันใช้อ่ะนะครับผมเนี่ยท่านี้ เออชื่อท่าอะไรก็จำไม่ได้นะครับอืมเหมือนจะเป็นการยิงวิญญาณพลังออกไปนะครับแล้วก็นี่ฮะต่อไปท่าสามครับผม เป็นการหมุนดาบแล้วก็มีซากุระออกมาแบบนี้นะคุณผู้ชมนี่ฮะ เนี่ย อ่ะท่าแรกทิมท่าสองเป็นการยิงเส้นวิญญาณออกไปตรงๆนะครับมันชื่อท่าอะไรนะจำชื่อไม่ได้ที่มันใช้กับอิจิโกะนะครับแล้วก็ท่าท่าสามนะครับ หมุนหมุนดาบครับแล้วก็ซากุระออกมาแบบนี้นะครับโอ้โหออร่าสวยงามแล้วก็ต่อไปท่าสี่ เฮ้ย ท่าสี่เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เป็นการแบบว่าใช้พลังแล้วก็ตัดคู่ต่อสู้นะ โอ้โห cooldown เร็วมากนะครับนี่ฮะ ไม่รู้ว่ามันตัดรัวๆหรือเปล่านะมันจะติด damage สถานะอะไรหรือเปล่านะครับนี่ฮะโอ้โห แต่ว่า damage แค่สามหมื่นเองสามหมื่นสามพันสี่ร้อยเอ้ยสามหมื่นสามพันสี่สิบเจ็ดเออเนี่ย แต่ไม่รู้ว่ามันจะตอดหรือเปล่านะผมผมเห็นมันตอดแต่มันไม่รู้ว่าตอดเปล่า ส่วนท่านี้ damage อยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสาม แรงนะเนี่ยนะส่วนท่ายิงวิญญาณเท่าไหร่ ยิงวิญญาณ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง แรงทุกท่าครับยกเว้นท่านี้ แต่ท่านี้ก็ไม่รู้ว่ามัน ยังไงฮะแต่ดาบดาบเป็นซากุระคิดดูฮะ เนี่ย ดาบเป็นซากุระนะครับโอ้โห เฮ้ย โคตรอันตรายนะครับต่อไปครับ น่าจะเป็นการกลางอาณาเขตเฮ้ยไม่ใช่บังไคครับ จงโปรยไปเซมบงซากุระเยสเคโอ้ damage ตึงเสียเองเหรอโห damage น่าจะแรงกว่านี้เนี่ยเออ โอ้โหนี่ฮะเป็นการแบบว่าเปิดบังไคเฮ้ยแต่เปิดได้รัวๆเลย <laughs> เฮ้ย เปิดได้รัวๆเลยนะครับนะนี่ฮะแต่ว่าต้องรู้สึกว่าต้องอยู่ใกล้ๆศัตรูนะครับนี่ จงโปรยไปซัมบงเอ้ยซัมบงซากุระเออนะฮะซัมบงซัมบังเออนะฮะซัมบึงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ อืมนะก็อาจจะต้องเล็งให้แม่นๆนะแต่ผมจะเล็งไปด้านหน้านะครับผมจะเล็งด้านหลังดูโดนด้านหน้าไหม เล็งด้านหลังไม่โดนด้านด้านหน้าครับเอาโดนนี่หว่าเออมันต้องใช้ยังไงวะเนี่ยนะเออนะฮะมันเป็นการแบบว่าเอาดาบปักพื้นนะครับแล้วก็มีดาบออกมา แต่มันโกงไปไหมเนี่ยมันกดได้รัวๆเลยฮะนี่ฮะ คือมันโกงตรงมันกดได้รัวๆเนี่ยนะครับผม โอ้ เย็ดเก้มันจะโกงไปไหนเนี่ยนะครับนี่ฮะท่าแรกจิ้มท่าสองยิงวิญญาณท่าสามนี่ฮะตวัดดาบเป็นซากุระท่าสี่เปลี่ยนดาบให้เป็นซากุระแล้วก็มีเอฟเฟกต์ออกมานะครับนี่ฮะ เออไอ้ท่านั้นนะผมไม่เข้าใจแต่ผมไปตีบอสดีกว่าวะนะฮะนะเดี๋ยวลองไปตีบอสดูนะครับบอสที่มันถึกๆหน่อยนะครับว่ามันจะสามารถเออโจมตีต่อเนื่องได้หรือเปล่านะครับอ่ะเอาตัวอะไรว่ามีแต่ตัวเก่งๆเย็ดเก้เอาตัวนี้ก็ได้นะครับอ่า โอเคมาดูกันว่าจะเก่งหรือเปล่าเดี๋ยวขอกางอาณาเขตก่อนเลยฮะขั้นตอนแรก อ่ะแล้วเราก็ใช้ท่าสี่ อ๋อท่าสี่คือมันตัดรัวๆนะ damage สามหมื่นนะแต่มันตัดรัวๆเลยนี่ฮะ เดี๋ยวผมจะลอง combo ดูนะครับระหว่างที่อาณาเขตกำลังจะหมดไปนะครับ เออ combo ดูเรื่อยๆ วิถือว่าแรงใช้ได้นะเป็นดาบที่เก่งเลยอนาคตจะโดน nerf เหมือนดาบปู่เรียวเกนไซปะเนี่ย เออนะฮะ แรงเลยนะแรงเลยคุณผู้ชมแถมเป็นอมตะด้วยนะนี่ผมยังไม่ตายเลยนะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเย็ดเค มันโกงไปไหนเนี่ยมันยังไม่ตายแล้วครับเนี่ยโอ้โห เฮ้ย เย็ดเคบอสบอสกำลังจะตายแล้วแต่ผมยังไม่ตายเลยนะครับโอ้โหเรียบร้อยครับผมตายจนได้ครับผมเฮ้ย คือมันอมตะเยอะเกินนะครับนี่ฮะ โอ้โหตอนนี้น่าจะเป็นดาบที่เก่งที่สุดเก่งกว่าไอเซนอีกนะเนี่ยนะเออเนี่ยฮะ ต่อเนื่องต่อเนื่องยิงมากูกลางอาณาเขตเอ้ยไม่ใช่ครับเปิดบังไคครับนี่ฮะแหม่ แหม่ดูจุลสื่อไคเซนมากไปหน่อยฮะแหมโอเคครับก็เป็นดาบที่โหดเลยอะสามารถบวกกับบอสโจโชอะนะครับโดยที่แบบว่าตายยากครับผม เออเอาง่ายๆคือถ้าเกิดว่าเรามีเนี่ยเราจะเป็นคนที่ตายยากสุดๆไปเลยอะนะครับนี่ฮะโอ้โหเฮ้ย โกงนะฮะอย่างโกงเลยครับผมเอาละครับก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับแล้วก็ขอบคุณดาบจากน้องเมนฟานะที่ให้ให้ดาบพี่มารีวิวนะครับแล้วก็ขอบคุณดาบนานามิที่น้องให้รีวิวด้วยแล้วก็สำหรับวันนี้ใครอยากดวงดีก็สามารถกดไลค์กด subscribe ได้นะครับแล้วก็วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า จงโปยไปเสียมบงซากุระ